ครับวันนี้จะพามาดูลูกส้มกุยครับผมองุ่นป่า องุ่นป่าในตำนานครับผม นี่ครับดกมากใหญ่มาก ดูครับผล เต็มเลยใครอยากกิน กินได้ครับองุ่นในตำนาน นี่ครับ โอ้โหพวกหนึ่งเป็นโลเลยเนี่ยองุ่นป่า ลูกส้มกุยครับ ทานได้อยู่ครับรสชาติเปรี้ยว นี่ครับ องุ่นป่าในตำนานครับ พวงใหญ่มาก ทานได้ครับแต่เปรี้ยวฝืดคอเนี่ย องุ่นในตำนานครับผม สวยมากเฉพาะพวกนี้เป็นโลฮะ นี่ไง องุ่นป่าในตำนาน ลูกส้มปล่อย ส้มปล่อยส้มก่อย หนักมากเลย รสชาติเปรี้ยว ฝืดคอ ครับขอบคุณครับธรรมชาติบำบัดกัน สีสันของป่า นี่ครับ ชมป่าชมธรรมชาติกัน ครับขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องไร่นาและภูเขา